คุณยังติดต่อคุณแม่อยู่หรือเปล่าอ่ะ ผมแค่อยากจะบอกคุณนะว่า ตอนที่คุณไปกินข้าวกับเขาแล้วก็ตอนที่คุณได้รับช่อดอกไม้จากเขาเนี่ย ผมไม่ชอบ คุณว่า ผมเป็นคนเห็นแก่ตัวไหมครับ
ทำไมคุณถามแบบนั้นน่ะ
ก็ตอนที่ผมเห็นเรื่องราวของพี่เอบี พี่เอบีเขายอมทำทุกอย่าง เพื่อให้พ่อของเขามีความสุข ยอมแม้แต่ เสียสละตัวตนของตัวเอง แต่ในขณะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ผมกลับคิดถึงแต่ความรู้สึกของตัวเองคนเดียวเลย
คุณไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวนะ เพราะถ้าเกิดคุณเห็นแก่ตัวจริง คุณไม่มีทางย้ายกลับมาอยู่กับคุณพัดหรอกค่ะ
ผมเป็นห่วงเขาแล้วครับ และที่สำคัญเนี่ย ผมไม่ไว้ใจวิษณุ คุณน้อมจะว่าผมอคติก็ได้นะครับ แต่ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆผมถึงยอมกลับมาอยู่ที่นี่ เพราะผมต้องการรู้ความจริงว่า จริงๆแล้วเนี่ย เขาเป็นคนยังไงกันแน่
คุณไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยว ออมจะช่วยคุณดูเอง งั้นออมเข้าบ้านก่อนนะ
คุณอ้อมเดี๋ยว คือ ผมอยากถามว่า คุณยังติดต่อคุณแม่อยู่หรือเปล่าอ่ะ ผมแค่อยากจะบอกคุณนะว่า ตอนที่คุณไปกินข้าวกับเขาแล้วก็ตอนที่คุณได้รับช่อดอกไม้จากเขาเนี่ย ผมไม่ชอบ ผมแค่ อยากถามให้แน่ใจนะว่า เรื่องของเราที่มันเกิดขึ้น ผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมครับ
คุณท็อป
ผมแค่ อยากเช็คให้แน่ใจนะว่า ผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมครับ งั้น ฝันดีนะครับ
ฝันดีนะคะ
ครับ
เลดี้บานฉ่ำ เลดี้บานฉ่ำ Every time is sunshine days เลดี้บานฉ่ำบานเช้าบานค่ำเราคือนิยามคนใช้เลยเด้ อยากมีคือคนเข้าใจ มีให้คือความทุ่มเท ผู้ชายของฉันยามเซ ได้ดีก็ทิ้งกัน